ก็กลับได้ครับชมนะครับอยู่ของอีวันนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอน การทำ intro เนาะก็อันนี้ผมก็ใช้ใน CapCut ก็แล้วก็ export วิดีโอทำแบบนี้เลยนะแล้วผมก็จะ ใส่ชื่อตรง เริ่มตรงนี้ นี่ผมก็จะใส่ชื่อประมาณนี้เดี๋ยว จัดการ intro แป๊บนึงเพิ่มข้อความ อี วัน Z underscore craft นี่เนาะ a bit มองไม่เห็นจริงดิ จะจะ ตายก่อนแป๊บ อีวันจะ เออ สีดำ โอเค intro แบบนี้ดีๆ คนจะได้จำกันได้อยู่ ก็ยังดี ดีแหละ ส่งออกนะ เราก็จะได้ intro เดี๋ยวเราไปดู intro กันเลยนะ รอให้ intro มันโหลดเสร็จก่อนแป๊บ นี่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะไปโพสใน YouTube เนาะ YouTube นี่ก็คลิปของผมเองแหละ ดูคลิปไปนี้สักหน่อย ถ้าเดี๋ยวกองอะไรนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันเอาของไดนาสตี้มาด้วยเหรอ นี่มันของพี่เมีย ไม่รู้ ไม่รู้ มอส ดาวน์โหลดไว้เลย คุณครูเขาก็สอน สำหรับเด็กวงโยที่เป็นมือกลองเนาะเขาเขาก็จะสอนแบบว่า ตอนตีลูกส่งเสร็จใช่ไหมแล้วก็จะเริ่มเพลงต่อไปแล้วก็ต้องพูดเขาจะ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  แล้วก็ปักปังปักปักปักต่อนะ อันนี้เราก็มี intro intro เป็น ถ้าผมมี Facebook นี่ผมก็คงจะเอาไปโพสใน กลุ่มของพี่ กลุ่มพี่เขาแล้วนะ เดี๋ยว
ไปหาของในบ้านหลังนี้ดีกว่า
หนึ่งจุดสิบแปด ล้าน ก็คือพี่เขาใช้เวลาแค่แป๊บเดียวในการได้ได้ซับเป็นล้านอะที่เขาใช้เวลาแป๊บเดียวนะก็ เขาก็คือพี่ปาร์คกิลเลอร์นั่นเองหรือว่าพี่ปาร์คเนาะก็ เขาโคตรเทพเลยนะ
ไปหาของก่อน
นะครับหนึ่งจุดสิบแปดล้านแล้ว <laughs> อันนี้ก็ intro นี่แหละ เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อุ้ย กดไม่ติดอ่ะ บ๊ายบาย